ค่ะ เดี๋ยวเรามาในส่วนของท่าอายกันก่อนเลยนะคะ ลองฝึกทำตามดูนะคะ ท่าแรกคือท่าอายค่ะ ค่ะ น่าจะพอทำได้ไปท่าต่อไปกันเลยในท่าโศกเศร้าเสียใจค่ะ ท่าโศกเศร้า นะคะ พอทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ ท่าโศกเศร้านะ ลองทำดู อ่ะ ลองทำพร้อมๆกันก็ได้ นะคะ ถ้าโศกเศร้าเสียใจแล้ว เราไปท่า โกรธใช่ไหมคะ อ่ะ ลอง ลองแสดงอารมณ์โกรธกันบ้าง นะคะ โกรธนะคะ ก็จะใช้สีหน้าช่วยนิดนึงนะคะ นอกจากใช้ในส่วนของแขนและลำตัวแล้วนะคะ อาจจะทำใส่หน้าโกรธไปนิดนึง ต่อไปท่า ท่ารักนะคะ ท่ารัก ท่ารักนะคะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ท่านี้ก็ทำไมให้ใส่รอยยิ้มไปด้วยแสดงถึงความรักนะคะ ลองอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ท่ารัก รักไปแล้ว เรามาลองท่า ร้องไห้กันบ้าง อ่ะ พี่ปันบอกร้องไห้ค่ะ อ่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลย ร้องไห้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองยิ้ม อ่า ยิ้มกันบ้าง ยิ้ม ยิ้ม เป็นไงคะ ยิ้มก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ แค่ดึงจีบมาที่มุมปากนะคะ แล้วก็ทำสีหน้ารอยยิ้มพิมพ์ใจ อ่ะ ท่าสุดท้ายที่แสดงอารมณ์นะ จะเป็นท่า น่ารักนะ ท่าน่ารัก อ่ะ ลองไปฝึกปฏิบัติทำท่า อารมณ์ดูนะคะ เด็กๆ ครูว่าไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปท่า เรียนแบบอากัปกิริยาของสัตว์ดูบ้างนะคะ